คำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย der Körper der Körper der Körper เป็นเพศชายนะครับ นะมีคำอ่านให้ด้วยแปลว่าร่างกาย Körper ถ้าเป็น der เนี่ยจะเป็นเพศชาย die ตัวนี้อ่านว่า die die เนี่ยเป็นเพศหญิง das เป็นเพศกลาง ต่อไปครับคำนี้ der der Kopf der Kopf ก็เป็นหัวนะครับศีรษะหัวของเราเนี่ยนะ der Kopf der Hals der Hals ก็คือคอนะครับคอ Hals die Brust die Brust คือบริเวณอกทรวงอก นะครับ die Brust ต่อไปท้องท้องก็คือ der Bauch der Bauch RU เป็นสระเอานะ Bauch der Bauch มาดูในส่วนข้างล่างของร่างกายบ้าง นะก็จะมี ขานะครับ ขาเป็น das เพศกลางเป็น das Bein das Bein แปลว่าขา หัวเข่าเป็น das Knie das Knie das Knie Knie หัวเข่า เท้า der Fuß der Fuß เท้า ส่วนนิ้วเท้าก็เป็น der Zeh der Zeh นะครับก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะร่างกายนะครับ